เป็นเด็กนะคะต้องตั้งใจเรียนค่ะพ่อแม่จะได้ภูมิใจนะคะขนาดน้องฟิว ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะยังได้เกรดสี่เลยฟรีไม่ล่อง
น้องฟิวมาทำอะไรคะ
มารับผลสอบ
อ่ะไปพาไปดูหน่อย
แม่อยากได้เก้าสิบเก้า
มารับผลสอบที่โรงเรียนเหรอน้องฟิว
โอ้ยใส่ชุดนักเรียนแบบเปิดเทอมเลย
อ่ะไป
อุ้ยทำไมวันนี้มาช้าล่ะ อ่า ปกติมาเช้ายังกลัวเลยว่าจะมารออีกเปล่านะ นะตกแล้วเนี่ย หยุดไปหนึ่งอาทิตย์อ่ะ
นี่นะคะผลสอบของน้องฟิวค่ะเด็กต้องตั้งใจเรียน แม่เด็ก
ทดสอบ ไม่ก็เดี๋ยวโชว์ให้พ่อดูไง
ได้สี่บทเลย
อะไรนะ
ได้สี่บทเลยผ่านผ่าน ดีใจมากเลยค่ะได้เกรดสี่หมดเลย ยอด แม่หนูได้เก้าสิบสามตอนนั้นได้เก้าสิบสี่
ไม่เป็นไรก็หยุดไปอาทิตย์ ให้แม่พาไปเลี้ยงอะไร นะได้สี่เนี่ยให้แม่พาไปเลี้ยง เลี้ยงอะไร อ่า อ่าวันนี้ครูไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
วันนี้นะคะน้องฟิวมาฟังผลสอบค่ะน้องฟิวดีใจมากเลยได้เกรดสี่ทุกวิชาเย้ชโย ข้างหน้าค่ะน้องฟิวจะมาเรียนตึกนี้แล้วปสอง บอกอาคารสวย
ตึกไหนตึกนี้เลยคะ
ตึกนี้เลย
ชั้นไหนคะ
ไม่รู้
โอ้ยเดินขึ้นห้องกันเหนื่อยแน่เลยมีตั้งสี่ชั้นเนี่ย
ใช่แต่ชั้นล่างของ teacher
เหรอคะ
จะเดินเหนื่อยเนี่ยมองแล้วแค่นี้ก็เหนื่อยเดินหาห้องไปเดินหาห้องมา
แล้วทำไมทำไมหนูได้เกรดสี่เยอะจังเลยอ่ะมีทุกวิชาเลยพ่อเห็น
ไม่รู้ เด็กเก่ง เกรดสี่ทุกวิชาไม่เคยพลาด นี่นะคะโรงเรียนฟิลค่ะพี่ฟิล์มนะคะก็เคยเรียนที่นี่แต่ย้ายออกไปแล้ว แต่เราฟิลก็ชอบตรงเนี้ย ที่จริงในนี้เคยมีปลาแต่น้องฟิลมองแล้วนะไม่มีเลยหายไปหมดแล้ว วันนี้นะคะน้องฟิลจะน้อง เอฟ ซี ชื่อน้องอะไรคะ
แบมแบมค่ะ
แบมแบมใช่ไหม ใช่ น้องเขินเป็นเด็กนะคะต้องตั้งใจเรียนค่ะพ่อแม่จะได้ภูมิใจนะคะขนาดน้องฟิว ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะยังได้เกรดสี่เลยเฟรียมไม่ล่ะ อืม